ในทุกๆปีเนี่ยก็จะบอกว่า งานอาชีพนี้ ธุรกิจประเภทนั้น มันจะเป็นแบบ 10 อันดับต้นๆนะถ้าได้ทำในวงการนี้ถ้ามีอาชีพมาอย่างนี้เนี่ยนะฮะ จะประสบความสำเร็จนะจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ jobsdb เนี่ยเขาก็เลยไปทำผลสำรวจและเปิดมาเลยครับว่า 10 อุตสาหกรรมเงินเดือนสูงประจำปีเสือ ในนั้นคุณอยู่ใน 10 อุตสาหกรรมนี้ด้วยหรือไม่นะฮะ ในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ร่วมๆ2 ปีครึ่งแล้วนะฮะนี่เราผ่านมาจนถึงครึ่งปีของปีเสือแล้วก็เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งปีสุดท้ายของปีเสือแล้วแต่โควิดมันก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่แม้ว่าในเรื่องของการระบาดการรายงานตัวเลขตอนนี้นะครับก็ต้องแบบประเภท ชั่งใจไว้ใจกันเหมือนกันนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยติดกันเยอะแยะมากมายแค่ไหนอาการลองโควิดจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ก็คืออะไรครับ การเปลี่ยนแปลงของอาชีพการเปลี่ยนแปลงของสายงานการเปลี่ยนแปลงของอาชีพในการทำงานมันพลิกผันเลยนะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ ก่อนจะเกิดโควิด -19 เนี่ย อุตสาหกรรมสายงาน อาชีพมันเกิดการพลิกผันจากการสะดุดหยุดลงเนื่องจากว่ามีเทคโนโลยีของระบบดิจิทัลเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดประสิทธิภาพเกิดทั้งประสิทธิผลและธุรกิจก็ต้องปรับตัวแล้วก็ทำให้พฤติกรรมนั้นเป็นตัวเร่งทำให้ธุรกิจต้องปรับตัวแต่พอมาเข้าสู่โควิดมันเป็นตัวเร่งให้เร็วยิ่งขึ้น ยังเหมือนเดิมนะการปรับตัวเกิดขึ้นแต่มันแรงและเร็วแบบก้าวกระโดด เพราะจากทั้งหมดที่เกิดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ jobsdb เองเนี่ยครับซึ่งเป็นเว็บไซต์หางานชั้นนำในแถบเอเชียเนี่ยเขาไปทำผลสำรวจมาทุกกลุ่มอุตสาหกรรมครับว่าตกลงแล้วเนี่ย10 อันดับอัตราเงินเดือนของอาชีพในแต่ละอุตสาหกรรมของแต่ละประเทศนั้นจ่ายแพงจ่ายมากและอะไรมาอันดับต้นๆ JobsDB นั้นทำในของประเทศไทยด้วยนะฮะก็เลยได้บทสรุปออกมาเป็น 10 กลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าสนใจครับว่าสามารถที่จะจ่ายเงินเดือนสูงในปี 2565 ไม่รู้จริงหรือไม่จริงท่านผู้ชมลองดูนะครับว่านี่คือ 10 กลุ่มอุตสาหกรรมที่จ่ายเงินเดือนสูงจริงๆเริ่มต้นจากอุตสาหกรรมแรกเลยครับประกันภัย ธุรกิจประกันภัยมาอันดับหนึ่งเลยนะฮะธุรกิจประกันภัยนี่ไปมาปรากฏว่าเติบโตอย่างก้าวกระโดดในปี 64 จนกระทั่งถึงปี 65 ด้วยนะครับเนื่องจากอะไรครับพฤติกรรมของผู้บริโภคพฤติกรรมคนซื้อประกันเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปเยอะมากและมันเปลี่ยนมาจากตัวเร่งของโรคโควิด -19 ซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยสนใจในการที่แบบว่า ซื้อประกันจนกระทั่งส่งผลกลับมาเป็นผลประกอบการของตัวเลขในกลุ่มของธุรกิจประกันภัยด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้ตำแหน่งงานในธุรกิจประกันภัยนี่นะฮะมีอัตราเงินเดือนสูงเป็นอันดับหนึ่ง จริงหรือไม่จริงท่านผู้ชมลองดูนะฮะอันต่อมาครับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มธุรกิจ IT ตอนแรกผมคิดว่า IT น่าจะมาอันดับหนึ่งด้วยซ้ำไปแต่ว่า IT กลับกลายเป็นกลุ่มธุรกิจที่จ่ายเงินเดือนมากเป็นอันดับ2ในไทยนะฮะกลุ่ม IT ครับ ปรากฏว่าด้วยสิ่งที่มันเกิดการพัฒนาของซอฟต์แวร์ เกิดการพัฒนาของเทคโนโลยี และที่สำคัญคือเกิดตัวเร่งในการใช้ชีวิตถูกปรับใหม่จากโรคโควิด -19 ก็เลยทำให้งานในเทคโนโลยีไอทีนั้นยังคงเป็นงานที่มีสินค้าและบริการเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้มีความต้องการคนเป็นจำนวนมากด้วย ก็เลยทำให้มีเม็ดเงินมหาศาลเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาในสู่ในธุรกิจไอทีและที่สำคัญก็คือในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาก่อนจะเจอเงินเฟ้อปีนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นยุคของอะไรครับ แย่งตัวมนุษย์ไอทีทำงานจำได้ใช่ไหมครับ ใครที่เขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์เก่งๆ ใครที่วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของ Big Data เก่งๆ ใครที่เขียนเกี่ยวกับโครงสร้าง หรือสถาปัตยกรรมทางข้อมูลในการวิจัยเก่งๆ โอ้โห พวกนี้เนี่ยเงินเดือนสุดยอดเลยนะฮะ ต่อมาครับกลุ่มธุรกิจที่3นะครับที่จ่ายเงินเดือนในปีนี้สูงๆ ก็คือธุรกิจอุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อันนี้เป็นผลพวงจากอะไรทราบนะท่านผู้ชมครับ เป็นผลพวงมาจากเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาคอขวด ซึ่งเกิดขึ้นจากห่วงโซ่การผลิตในธุรกิจสินค้าที่เรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์ไมโครชิปรวมไปถึงสินค้าอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบซอฟต์แวร์ ซึ่งมีปัญหามาจากช่วงโควิด -19 ที่ทำให้มีคนงานไม่มากพอที่จะกลับมาผลิตสินค้าแนวนี้นะครับ ในประเทศไทยก็ปรากฏว่าในกลุ่มธุรกิจนี้เนี่ยนะครับมีการจ่ายค่าตัวสูงด้วยนะฮะจนมาเป็นอันดับที่ 3 ครับ ซึ่งอุตสาหกรรมธุรกิจอุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยยังจะเติบโตต่อเนื่องด้วยอีกต่างหากนะฮะก็เลยเป็นผลทำให้อัตราเงินเดือนเฉลี่ยของคนทำงานในกลุ่มธุรกิจนี้มาเป็นอันดับที่ 3 ถามว่าทำไมเติบโตต่อ มันเป็นผลมาจาก demand ตกค้างหรือความต้องการที่ตกค้าง 2 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวงการรถยนต์ ผลิตรถยนต์ก็ไม่ทัน เพราะว่ามีการตัดสินใจปลดคนออกไปเป็นจำนวนมาก ปรับโครงสร้างตัวเองไปสู่การผลิตรถยนต์แบบไฟฟ้ามากกว่าเครื่องสันดาปตามนโยบายและสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นแล้วพอจะกลับมาเร่งการผลิตใหม่ ก็มาเจอปัญหาเกี่ยวกับอะไรครับ ปัญหาของคอขวดของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และไมโครชิปมาเจอปัญหาอะไรต่อครับ เรื่องของความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์ระหว่างจีนสหรัฐไต้หวัน ซึ่งไต้หวันเป็นแหล่งผลิตไมโครชิปอันดับต้นๆของโลก และกำลังเกิดภัยคุกคามซึ่งกันและกัน เช่นจีนตัดสินใจไม่ส่งทรายเข้าไต้หวัน แล้วถามว่าไต้หวันจะเอาทรายไปทำอะไร ก็เอาทรายไปทำตัวไมโครชิปหรือไมโครโปรเซสเซอร์ซึ่งเป็นวัตถุดิบหนึ่งในการผลิตไมโครชิปและไมโครโปรเซสเซอร์ มันก็เลยเกิดอะไรครับ ภาวะของการคอขวดตอกย้ำซ้ำเข้าไปอีกนะคนในวงการนี้เองก็เลยปรากฏว่าเป็นที่ต้องการอย่างมากๆนะครับ กลุ่มที่4ฮะอุตสาหกรรมในประเทศไทยกลุ่มที่ 4 ที่จ่ายเงินเดือนในปีเสือเนี่ยสูงที่สุดก็คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยปรากฏว่าในช่วงปี 62 ถึง 64 เนี่ยยอดขายตกต่ำสต็อกเก่าก็ระบายไม่ออก ของใหม่ก็ไม่กล้าสร้าง โครงการขึ้นแล้วก็หยุดไปชั่วคราวไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่าไม่เข้าใจและก็ไม่แน่นอนเลยครับกับกำลังซื้อในช่วงที่เกิดโควิด -19 ปรากฏว่ามีคนใช้เงินน้อยลงเลย คือปกติเนี่ยภาวะอสังหาริมทรัพย์ประเทศไทยเนี่ยถ้าจะโตเฉลี่ยนะเอาต่ำสุดเลยปีละ 5% ไม่ว่าจะเป็นทั้งยอดขายหรือจำนวนของยูนิตที่พัฒนาขึ้นมานะครับทีนี้ปรากฏว่า 2 ปีเนี่ยนะครับคนไม่ได้ใช้เงินในเรื่องของการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ตลาดในการลงทุนเพื่อการลงทุนซื้อเพื่อปล่อยเช่าหรือเพื่อเป็นอยู่ในช่วงของอสังหาริมทรัพย์ โดยภาพรวมส่วนใหญ่ ชะงัก ยกเว้นคนที่มีเงินเป็นถุงเป็นถังอยู่เนี่ยนะฮะเขาสามารถซื้อได้และช็อปของถูกได้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้บรรดาผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเพื่อระบายสต็อกของอสังหาริมทรัพย์ออกให้ได้นะฮะซึ่งเรื่องนี้เองก็เลยทำให้ขณะนี้ต้องการนะครับคนที่เข้ามาทำงานในวงการอสังหาริมทรัพย์เป็นจำนวนมาก ก็สามารถจ่ายได้มาเป็นอันดับที่4ส่วนอันดับที่5นี่นะครับจากมุมมองของทางด้าน jobsdb ที่บอกว่าเป็นอุตสาหกรรมที่จ่ายเงินเดือนสูงที่สุด ในปี 65 นี่นะครับก็คือธุรกิจธนาคารและการเงิน แม้จะมี digital currency เกิดขึ้นแม้จะมีเงินคริปโตเคอเรนซีเกิดขึ้นแม้จะเป็นสังคม cashless society คือสังคมไร้เงินสดก็แล้วแต่นี่นะครับหรือจำนวนสาขาธนาคารมีการปิดตัวลงไปเรื่อยๆเพราะเป็นการปรับค่าใช้จ่ายและโครงสร้างทางธุรกิจไปสู่ยุคแห่งการเป็น digital money ก็ตามเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าธุรกรรมนะครับกิจกรรมนะครับรวมถึงลูกค้าทางด้านการใช้บริการของธนาคารและสถาบันการเงินนั้นก็ยังคงขยายตัวตามภาวะเศรษฐกิจที่มีการขยายตัวอยู่บ้างเนี่ยนะครับก็เลยธุรกิจนี้จำเป็นต้องปรับตัวเองฮะจากเดิมเคยใช้ คนทำงาน ที่อยู่ตามสาขาไม่ว่าจะเป็นตามเคาน์เตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่ง ความชำนาญประสบการณ์อาจจะไม่ต้องสูงมากพอแต่พอมีการลดโครงสร้างลดต้นทุนปรับโครงสร้างหาโมเดลธุรกิจใหม่ที่ผลตอบแทนสูงกว่าในกลุ่มของสถาบันการเงินหรือธนาคารก็จำเป็นต้องมีการนะครับ training reskill บางคนบอก upskill เนี่ยนะฮะเพื่อทำให้คนเดิมนั้นถ้าจะไปต่อกับแบงก์ก็ต้องไปปรับปรุงตัวเองในการเข้าสู่ฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆเพื่อทำให้ตัวเองนั้นไปจับกลุ่มลูกค้าของธนาคารที่มีความชำนาญความรู้ความเข้าใจและมีเงินและมีประสบการณ์สูงกว่า ก็จำเป็นต้องการจ่ายคนแพงเข้ามาทำงานในจุดนี้ด้วยนะครับต่อมาครับ ธุรกิจผลิตทั่วไปนะครับเป็นอันดับที่6ที่มีการจ่ายเงินเดือนในปีนี้สูง กลุ่มที่7ก็คือธุรกิจ trading และธุรกิจจัดจำหน่ายอันนี้สำคัญนะฮะในเรื่องของธุรกิจประเภท trading และการจัดจำหน่ายก็ยังเป็นหัวใจสำคัญสำหรับสินค้าและบริการที่เราจะต้องผ่านจากผู้ผลิตไปถึงผู้บริโภคปลายทางคือท่านผู้ชมนึกออกไหมครับตอนนี้ ระบบเทคโนโลยีหรือแอปพลิเคชันการไลฟ์ออนไลน์การทำ m-commerce อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันเป็นต้นน้ำมาถึงกลางน้ำที่ทำให้คนเริ่มตัดสินใจจะซื้อสินค้าแต่พอมันจะจบปลายน้ำมันจะต้องมีธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าและบริการเพราะฉะนั้นตรงนี้เองครับทำให้ธุรกิจการจัดจำหน่ายยังคงต้องใช้คนเป็นจำนวนมากเหมือนกันในการที่จะขนส่งสินค้าต่อไปนะครับกลุ่มที่8ก็คือธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มและธุรกิจจัดเลี้ยงเหลือเชื่อเลยนะฮะว่าอาหารเครื่องดื่มจัดเลี้ยงนั้นกลับมาเป็นธุรกิจที่จ่ายเงินเดือนสูงเป็นระดับที่8ในปีนี้ซึ่งก่อนหน้านี้2ปีนั้นถือว่าเป็นศูนย์เลยนะครับทำไมถึงจ่ายดีก็บอก2ปีที่ผ่านมาธุรกิจประเภท catering คือการจัดเลี้ยงนอกสถานที่นะครับหรือการจัดอาหารเครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่เงียบเหงาซบเซาถึงขั้นแบบปิดกิจการเยอะแต่พอเริ่มผ่อนคลายนะครับคนกลับมาได้มากขึ้นออกไปสังสรรค์กันมากขึ้นแม้จะมีการรักษาระยะห่างดูแลตัวเองอยู่เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ต้องการคนกลับมาและตรงนี้เราเคยทำคลิปไปหลายครั้งแล้วว่า ตอนนี้กลายเป็นว่า มนุษย์เงินเดือนที่ธุรกิจต้องการมากที่สุดในขณะนี้เป็นอันดับต้นๆและกล้าจ่ายมากกว่าค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำไปถึงวันละ500ก็คืออะไรครับพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหาร ไปดูได้เลยนะครับนี่กลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วเพราะว่าตอนนี้ธุรกิจร้านอาหารไม่ว่าจะในห้างนอกห้างปวดหัวกับเรื่องไม่มีคนทำงานโดยเฉพาะคนทำงานภาคบริการเช่น คนเสิร์ฟอาหารคนเสิร์ฟเครื่องดื่มคนรับอาหารกัปตันนะฮะกัปตันบาร์รวมไปถึงแม้แต่กุ๊กหรือเชฟก็แล้วแต่นะครับอันดับที่9ฮะกลุ่มธุรกิจขนส่งจ่ายเงินเดือนสูงเป็นอันดับ9ในปีนี้และสุดท้ายคือธุรกิจโทรคมนาคม การเป็นธุรกิจโทรคมนาคมหรือผู้ให้บริการเกี่ยวกับโทรคมนาคมเนี่ยจ่ายเงินเดือนสูงเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะครับคืออันดับที่10ในปีนี้ฮะเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ย ก็คนยังคงใช้เทคโนโลยีของโทรคมนาคมอยู่นะครับเพียงแต่ว่าการแข่งขันที่สูงนะครับรวมถึงการที่มีต้นทุนในการขยายเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์และหรือสายสัญญาณก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับรวมถึงการแข่งขันใหม่ๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ครับที่ยังต้องการคนที่ทำงานในกลุ่มอุตสาหกรรมภาคไอทีและโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโทรคมนาคมในการจ่ายเงินเดือนสูงกันต่อไปนะครับ